สวัสดีครับผม วันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเดินเที่ยวหน่อยครับผม เป็นวันอาทิตย์วันหยุดเนื่องด้วย เป็นวันแม่ด้วยนะครับผม วันแม่ก็จะเป็นวันเสาร์นะถ้าจำไม่ผิดก็วันนี้มาเป็นวันอาทิตย์ก็ถือว่าหยุดชดเชยวันอาทิตย์วันจันทร์ นี่ก็พาเพื่อนมาชมมาเดินเล่นอุโมงค์หน้าพระลานหรือว่าอุโมงค์หน้าวัดพระแก้ว หน้าพระราชวังวัดพระแก้วมรกตนะครับผม สนามหลวงกรุงเทพมหานคร ก็ไปดูไปรับชมกันเลยครับผมว่าจะมีความสวยงาม แล้วก็นักท่องเที่ยวจะมาเยอะไหมโอ้ข้างนอกร้อนมากๆเลย สวยงาม เข้ามาข้างในค่อยชั่วหน่อยแอร์เย็นๆอย่างเงี้ยโอเคหน่อยครับผมว่างๆก็มานั่งเล่นนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยชาวไทยชาวต่างประเทศ ก็มานั่งตากแอร์กัน สวยงามนะครับผมฝีมือช่างไทยโอ้สุดยอดเลยนะครับผมบวกกับบรรยากาศที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆแบบนี้ถ่ายรูปออกมาแล้วสุดยอดมากเลยครับฝีมือของช่างไทยสวยงาม มานั่งอยู่สักพักหนึ่งก็ได้เวลาเดินออกมาข้างนอกนะครับผมสำรวจดูข้างนอกมั่งว่าจะมีคนมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเยอะไหมอะไรเนี่ยเข้าไปเดินดูรอบๆสักหน่อยหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นบันไดเลื่อนออกจากอุโมงค์นะครับผมอุโมงค์ลักษณะว่าเหมือนจะอยู่ใต้ดินนะครับผมก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนเข้าไปก็จะออกมาข้างนอกเนี่ยช่วงนี้ก็เจอแล้วครับผมส่วนนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ดูๆแล้วก็มีแต่แถบเอเชียนะครับผมจะมีจีนมีเกาหลี สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ พามาเดินชม เดินเล่น หน้าวัดพระแก้ว หรือว่าพระราชวัง วัดพระแก้วมรกต ฝั่งโน้นก็จะเป็นมหาวิทยาลัย ศิลปากร โอ้ นักท่องเที่ยวยังเยอะ ทั้งไทยจีนแขกฝรั่ง อินเดียก็มี เห็นว่าช่วงนี้ กรุงเทพมหานครก็เป็นเมือง อันดับหนึ่ง ที่มีนักท่องเที่ยว เข้ามาเยี่ยมชมมากที่สุดนะครับผม อันดับหนึ่งของโลกเลยนะ อันดับสองก็ปารีส อันดับสองอันดับ สามอันดับสี่ไม่ค่อยแน่ใจครับผมปารีสลอนดอน อะไรโตเกียวญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า จำได้แน่ๆคือว่าเมืองไทยใน ปี 2023 นี่ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมเป็นอันดับหนึ่งของโลก
ก็ดีนะ ไม่ต้องเสียค่าเข้า
มีนักท่องเที่ยว เข้ามาเยี่ยมชม จนทุกวันนี้เดือนนี้เดือนสิงหาคมนี้ก็ประมาณ22ล้านคนนะครับผมในข่าวเขาว่าอย่างนั้นนะ เป็นเมืองท่องเที่ยวมันก็คึกคักอย่างนี้เองนี่เว้ย ทุกที่ที่ไหนที่ไหนก็ มีแต่นักท่องเที่ยวมีแต่ต่างชาติ เดินกันพลุกพล่านไปหมด แต่โอเคครับผมหน้า ราชวังหน้าวัดพระแก้วเขาก็ปิดถนนกันเลย ไก่กุ๊ก ปะปนกันไปครับผมทั้งเอเชียทั้งยุโรป หาถ่ายดอกไม้ที่สวยดีกว่า <laughs> เอากล้วยไม้ดอกดาวเรือง นี่ของจริงนะครับผม ไม่ใช่ดอกไม้พลาสติก <laughs> อย่างที่เขาว่ากันอันนี้เป็น กล้วยไม้ของจริงเลยนะครับผม โอ้สวยงาม สวยงามอารามตา ไม่ได้มาน้ำหลวงร่วม10 กว่าปีแล้วมั้งครับผม ในรอบ10 ปีว่างั้นโอ้ เดี๋ยวนี้ก็ไม่มี คนมานอนแถวสนามหลวงแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> แล้วก็ไล่หนีหมด <laughs> ก็ดีครับผม
有介绍吗？
นักท่องเที่ยวก็ทยอยมากันเรื่อยๆค่อนข้าง จะเยอะอยู่งั้นนะครับผม
导游介绍吗？大王公寓。
ไม่เฉพาะแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับผมมีจุดท่องเที่ยวมีอีกหลายที่หลายจุด เฉพาะใน บริเวณกรุงเทพ อากาศร้อนด้วย วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผม อากาศร้อน ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ